สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นลาวสตาร์ของวันที่ 6 กันพี่น้อง ตรวจของวันที่ 5 ก่อนเนาะจ้ะเนาะ มื้อใดยากกะซ้าสายคือเก่าล่ะพี่น้อง แม่มิลายากจ้ะเนาะ บนเพิ่นออก 723 ว่าซั่น ล่างออก 57 สูตรคำนวณบนไปเข้าอยู่ล่างเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้เนาะ เขียนไว้สี่คู่ เข้าอยู่ เข้า 57 แต่ว่าสูตรบนไปเข้าล่างเพิ่นจ้ะ สูตรล่าง 57 บ่เข้า บนเพิ่นออก 23 กะบ่มีเนาะจ้ะเนาะ วิ่งรูดหลุดไปเด้อจ้ะ ตรงนี้หลุดไป ของวิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะ เข้าแต่ 57 ตรงนี้ สูตรคำนวณบนไปเข้าล่างเพิ่นละจ้ะ เอา เฮามาลุ้นต่อของวันที่ 6 กันจ้ะพี่น้อง มีสูตรเป็นของตัวเอง เฮ็ดได้ตัวเดียวกันคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ คำนวณออกมาก็สิได้ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เป็นแนวทางลาวสตาร์บ่าย 3:45 นาที สูตรคำนวณบนจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 5 ได้ 6 หลัก 10 ชนนะจ๊ะเด้อ หลัก 10 ชนตัดถิ่ม ได้ 5 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 8 ได้ 9 ได้ 0 จับคู่จ้ะ 58 59 50 60 50 60 แม่มิลาจับไว้ให้สี่คู่ วิ่งรูดบนและล่างจ้ะ วิ่งรูดบนและล่างอยู่ที่ 5 เด้อจ้ะเด้อ แต่เก่าจุดนี้มา 100 เปอร์เซ็นต์เด้ตรงนี้ ของวันที่ 5 หลุดไปเนาะจ้ะเนาะ สูตรล่างจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 5 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 5 6 7 ว่าซั่น คำนวณออก คำนวณมาจากเลขออกล่าง อันนี้คำนวณมาจากเลขออกบนนะจ๊ะเด้อ หลัก 10 ชนคือกัน ได้ตัวเดียวกัน หลัก 10 พี่น้อง หลักหน่วย 5 6 7 อันนี้ 8 9 0 หลักหน่วยบัดเป็นแบบนี้ เพราะว่าเลขบวกออกมามันได้แบบนี้เนาะจ๊ะเนาะ แม่มิลาจะจัดไว้ที่ 5 กับ 6 6 หลัก 10 6 หลักหน่วย อันนี้ 6 หลัก 10 แม่มิลาจัดไว้ วิ่งรูดบนและล่างนะจ๊ะเด้อ 5 กับ 6 วิ่งรูดเนาะจ๊ะเนาะ จับคู่จ้ะ 55 56 55 56 66 67 66 67 ตัวนี้งามพี่น้อง แม่มิลาชอบตัวนี้ เบิ่งมันจะมาบ่ตัวนี้ จัดสามตัวไว้ลุ้นเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งมันสิมาบ่ ชนอยู่ที่ 5 แบบนี้ จัด 5 ไว้หลักร้อย 56 568 อันนี้ไว้ลุ้นนะจ๊ะเด้อ บ่ให้ซื้อ บ่ให้มัก บ่ให้เชื่อ ไว้ลุ้นลองเบิ่งสามตัวมันจะเข้ามาให้เฮาบ่ 560 เอา 5 เป็นหลักร้อย เบิ่งจะมาบ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮามาลุ้นเบิ่ง เอาจ้า เฮ็ดคลิปสั้นๆ ฟังแล้วเร็วๆ เนาะจ้ะเนาะ ลาวสตาร์ลงไปแล้วก็สิคำนวณฮานอยลงไปพี่น้องได้ชมประมาณนี้จ้า ขอให้รวยๆ กันทุกวัน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า